สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ มาดูการเปิดบ่อใหม่ คันแรก VFZ 24 พี่น้อง 240 โอ้ รถขุดสายส้มทั้งหมดเลย อยู่ตรงนี้นี่หกคันนะครับ หรือว่าหกเสือ เป็น Doosan แล้วก็ Develon Develon by Doosan นะพี่น้อง กระบอกส้ม โอ้ กระบอกส้มก็มีครับ คันแรกนะ เป็น Doosan ไอ้หนุ่มพลังโสม 100% DX 200A ครับ คันที่สองก็ Develon เอ้ย คันที่สอง Develon by Doosan ครับ คันที่สามเป็น 200A เป็น Doosan นะ กระบอกส้มนี่เกิดที่แดนเมืองโสมหรือว่าเกาหลีใต้ครับ 100% ส่วน Develon นั้นประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่อยู่นู่นสองคันครับ ตรงนี้กระบอกเทา กระบอกเทา 200A ครับ เป็นหนุ่มพลังเมืองโสมหรือว่าหนุ่มกิมจิ เอาพี่หลง ราชาบ่อดินนะขึ้นมาแล้ว สู้สุดๆ ครับ ได้ 20 เที่ยว เขาก็จะได้ 20 เที่ยวเหมือนกัน <laughs> อ๋อ สองเพลาครับ ขับเคลื่อนแปดล้อหลัง พี่หลงครับ พี่หลง เอาผ่านนะพี่น้อง <laughs> ตัวนี้ 3 ซีซีน้อง ซีรีส์ 500 จัดมาก พลังเหลือเฟือครับ 3 ซีซี โอเคครับ ผ่าน Doosan มีกระบอกส้มกระบอกเทาครับ หลังจากนั้นเป็น Develon by Doosan นะครับ โอ้ รถขุดสายส้มหมดเลยเนี่ย <laughs> เปิดบ่อใหม่ก็วิ่งกันนะครับ ดำ นืดนืดหน่อย ฟูโซ ฟูโซไฟเตอร์ครับ จริงก็รีวิวที่เทแล้ว มารีวิวในบ่อหน่อย สักคลิปหนึ่ง โอ้ บุ้งกี๋ใหญ่นะ สำหรับ 200A กระบอกส้มก็ถือว่า โอ้ ยุคแรกๆ เลยนะ แต่ยังแจ๋วครับสำหรับ Doosan กระบอกส้มนี่ เครื่องจริงใช้ 6BG แต่ก่อนนะครับ ก็น่าจะบล็อกคล้ายๆ กันครับนะ บล็อกเดียวกับเครื่อง Doosan นะครับ ไม่แน่ใจว่าอะไหล่เหมือนกันไหม 6BG กับ BD 58 เนี่ย อาจจะคล้ายกันก็ได้ครับ โอ้โห กี่ใหญ่ครับ สำหรับ <laughs> 200A นี่ อ๋อ มาแล้วครับ สิงห์ไฮเทค ปีกนกนี่แกะมาจากมณีปัญญาครับ ว่า 700,000 ต้นๆ นะ 740,000 ป่ะครับ มาแล้ว 24 FM 3M ครับ ส่องไกลหน่อยพี่น้อง โอ้ คุณตานะ คุณตาขับด้วยนี่ โอ้ ไหวไหม 24 น้อง 24 โมดิฟายมาใหม่ๆ ซื้อเงินสดซะด้วยครับ 700,000 ต้นๆ สองเพลา โอ้ สีเสือเก็บให้หมดครับ มณีปัญญาจัดให้ โอ้ ไม่มีควันครับ สมบูรณ์อยู่ โอ้ สบายสบายครับ อ่ะ สี่เสืออยู่ตรงนี้ครับ เออ 1A น้อง 344 โชว์ความแข็งแกร่งหน่อย ซีรีส์ 500 ครับ ฮีโน่ โอ้ สบายมาก พี่หลง ไบโอพลังไทยจัดให้ครับ โอเคครับ ตรงนี้ได้สี่คันเลย แม่คันเหลืองนี่ไฟเตอร์ได้เยอะนะ ได้หลายเที่ยวครับ ก็จะเย็นก็ได้ประมาณ 20-30 นู่นแหละ วิ่งตอนบ่ายแล้วครับ วิ่งครึ่งวัน โอ้ อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ Doosan แต่ว่าติด Develon นะครับ กระบอกส้มกับกระบอกเทา เป็น 200A ครับ นี่ 200A พี่น้องนี่ตักใส่ฟูโซ่ แล้วก็คันที่ 2 ก็ 200A กระบอกส้มเกิดก่อนนะครับสำหรับ Doosan แต่ถ้า Develon by Doosan นั้นประกอบที่แผ่นดินใหญ่หรือว่า Made in China ครับ อ๋อ 3M ก็ 24 สบายมาก รีวิวร้อนมากครับพี่น้องอากาศ โอ้ ร้อนจริงๆ หิวน้ำครับ ตอนนี้ 7 นาทีครึ่งแล้ว เดี๋ยวขอเวลาแล้วพี่น้องไม่ไหว ยืนตากแดดประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ร้อนมาก ตับจะแตกอยู่แล้วอ่ะ สนใจดูได้แล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าชาติเจริญทรัพย์นั้นลุยต่อพี่น้องบุกต่อ โอ้สีส้มนี่ยังรออยู่นะ Doosan ก็ไม่ใช่รถที่เร็วครับ อาศัยว่าหมัดหนักพี่น้องตามวยก็หมัดหนัก ไมค์ไทสันเขาทรายกาแล็กซี่ สายทะลวงไส้ครับ ถ้ารถเร็วก็เอวจะพังเอวจะไปก่อน ถ้ารถปานกลางก็อยู่ยงคงกระพันนะครับ ก็เล่าสู่กันฟัง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าปรึกษาได้ 0982723752 นี่ครับกระบอกส้มนะ รุ่นแรกแรกเลย แต่ว่ายังหล่อครับนะ เดี๋ยวผมดูบั้นท้ายเขาหน่อย ว่าทรงเขาได้ไหม โอ้ กีใหญ่ บุ้งกี๋ 1 คิวด้วยนี่ ทรวดทรงองค์เอวกับรุ่นใหม่เป็นยังไง คล้ายๆ กันครับ โอ้ แต่บุ้งกี๋นี่แข็งแรงมาก บุ้งกี๋แรกๆ ก็จะเชื่อมแนวยาวนะครับ ปัจจุบันนี้เชื่อมแนวขวาง ยุคแรกๆ นี่ใช้ 6BG นะครับ สำหรับ Doosan เทคโอเวอร์มาจากแดวูครับ ปัจจุบันก็เป็น Develon by Doosan โรงงานอยู่เมืองจีนครับ อาจจะย้ายฐานทัพไป เอ้า ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ